เครื่องหนีบช่างเหมาะสำหรับสาวๆในยุคนี้นะคะ ประหยัดงบประหยัดเวลาสะดวกและก็รวดเร็ว ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เครื่องหนีบตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับความร้อนได้ มากสูงสุดถึง 220 องศากันเลยค่ะ หนีบตรงแล้วเงา ตั้งแต่ช่อแรกเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่ทำสีผมฟอกผมมาเนี่ยสามารถหนีบได้เลย ตัวแผ่นความร้อนเคลือบโทมาลีน ป้องกันไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ตัวหน้าแผ่นกว้างนะคะ 40-45 มิลรองรับสาวๆที่ผมหนาแล้วก็ผมยาวได้เลย เห็นไหมคะทุกคนหนีบเสร็จแล้วผมดูเงาดูสุขภาพดีมากๆเลย วันนี้เรามีโปรให้นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ 850 บาท วันนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ รับไปในราคา 320 บาทค่ะ จะส่งฟรีทั่วประเทศกันเลย มีให้เลือกนะคะ สีดำแล้วสีชมพูชอบสีไหน แจ้งแอดมินใน inbox ได้เลยค่ะ